ลุ้นนำกันครับ อยู่เด้อลูก อยู่เด้อ ปลาหยังเนาะ อยู่เด้อครับ อยู่เด้อ อยู่เด้อ ปลาหยังเนาะ อู้ อู้
เดี๋ยวนะครับ
ช่อนครับ ไอ้ช่อนครับ โอ้ ใสสวยๆ เลย นี่พี่น้อง ตอนแลงๆ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ เนี่ยกะสีเดือนคือเก่าครับพี่น้อง นี่กะหมายเก่าครับ หมายนี่เด็ดครับ เด็ดสุดแล้ว นี่ครับ มาครับ จ่าปูครับ หมานบ่หมานกะเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ไปลุย โอเค โอ้ พี่น้อง เบิ่งปลาซิวครับ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง มันขึ้น มันโดดขึ้นมาครับ พุ้นน่ะ กำลังโดดขึ้นมา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย มีภาพสโลว์ พุ้นน่ะ โอ้ ได้ก้อยเลยครับนี่ พุ้นน่ะ แบบหลายเลยครับ พุ้น พุ้นน่ะ เสียงมันสวบอะ ปาดโถ
ปลาใหญ่กินบ่
น้ำไหล ไหลสอดกันแท้ครับ เนี่ย พุ้น ไม่ใช่เหรอ ปาด บักหลายเลยครับ พุ้น พี่น้อง มาเบิ่งครับ พุ้นน่ะ ปลาซิวครับ พุ้น โอ้ มันโดดเข้าหลุมไหมครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กำลังขึ้นมาครับ เอาเดี๋ยวมาใส่ไปก้อยครับพี่น้อง มาพี่น้อง
เงินก็บ่มีเนาะ
ก่อนไปยามเบ็ดกะ มันหิวข้าวครับ เติมพลังก่อน <laughs> มาใส่เบ็ดได้กินปิ้งเนื้อ <laughs> ลองท้องก่อนเนาะ เออ เอา ระดับไป
ตั้งการ
พี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ บัดนี้ ก่อนไปยามเบ็ด <laughs> บ่ได้กินปลาดอกนี่ครับ ได้ตัวหนึ่งครับ รอบแรกนี่ <laughs> ปลาค่อฮวกครับ
ไอ้ฮวก
กินข้าวก่อนครับ ก่อนไปยามครับ มาครับ ไอ้ไส้
มาเด้อครับ
ไป มาเด้อพี่น้อง มา
มาใส่เบ็ด
เดี๋ยวค่อยไปยามนำกัน
ปิ้งเนื้อดอกพี่น้องเอ้ย
เอาจังได๋ก็เดี๋ยวไปยามกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้
ไปลุ้น
เดี๋ยวลุ้นนำกัน โอเคครับ ไป พี่น้อง หลังนี้คือหมูปูจูงสิเนาะ นี่หยังล่ะเนาะ หลังสุดท้ายพร้อมนะเนี่ย เอาลุ้นนำกันครับ โอ้ย ก็เก่านี่บ้านเอียนเหรอครับ โอ้ บ่น้อย ปลาไหลครับ เอียนครับ น้องอยู่ครับ อยู่ โอ้ ตายไปละ ไป มันใกล้ๆ มันสิเห็นบ่ หลังสุดท้ายพอดี ตายไป บ่ตายหลุดเด้นี่ หมูกู้จูพี่น้องเอ้ย อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ มันตายแล้ว ปลอดภัย <laughs> หลังสุดท้ายครับ โอ้ มองเลย ยามมาจนว่าพอแห้ง หลุดเหรอ หลุด <laughs> โอ้ เชือกขาด ขาดเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ มันตายวะ หมานครับ สุดยอดครับ พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ยามรอบสอง เอ้ย มีติงครับ ปลาหยังน้อ <laughs> คือติงค่อยแท้ เอ้ย คุณหมอครับ <laughs> หมานมาแล้ว ต่อไป เอา ปลด ปลดได้บ่ โอเคครับ แต้มแรกครับ แหกหมานสำหรับรอบที่สองครับ
มีทางผีบ่
โอ้โห น้อง โอ้ ดิ้นแฮงว่ะ ลุ้นนำกันครับ อยู่เด้อลูก อยู่เด้อ ปลาหยังเนาะ อยู่เด้อครับ อยู่เด้อ อยู่เด้อ ปลาหยังเนาะ โอ้ โอ้
เดี๋ยวนะครับ
ช่อนครับ ไอ้ช่อนครับ โอ้ ใสสวยๆ เลย โอ้โห นี่แหละสิ่งที่ต้องการ มาพี่น้อง ปลดก่อนสิบ่ได้กิน โอ้ เอา มันกินลึกครับ กินลึก เอา ไป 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 โอ้ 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 ดิ้นแฮงว่ะ ดิ้นแฮง โอ้ อยู่เด้อลูก อยู่เด้อ อยู่เด้อครับ อยู่เด้อ อยู่เด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ มันกินปลาเข็งตัวนี้ โอ้ น้อง โอ้ กินปลาเข็งคาปากเลยครับคุณน่ะ โอ้
เดี๋ยวอย่าปลาเข็ง
ใส่เดียวกันเลย หมาน หมานครับ เย้ ไทยกับไทย นี่ครับพี่น้อง ชมผลงานครับ ไปใส่เบ็ดมามื้อนี้ครับ ก็พอได้ป่นอยู่ครับพี่น้อง ครับ บ่ค่อยหมานปานใดครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ กู้มาเลยครับ บ่ได้ยามยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นทำงานเนาะ ครับ นี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง